ทุกขังขยมยะสีกเตทิตังจิตวาโอมันจติ อุปคุตโตมหาเถโรอัตโนกายพัฒนะมาลสายังกายพัฒตวากายพัฒสาตังมิมิมะมะหาเถโรวาโสหาตังอิทาจถาเทปาสานามเยหะโตโหตุตถาอุปคุตโตมหาเถโรปฏิเขตวาตัสเพภวรังปฏิสามาโตสาเสทิขะจเลทันะภเลนะ อุปคุตโตมหานิคัสสนานิคัสสาเทเรคัสสาเสนาสโตหลังวันทามิสัพพทาอุปคุตังมหิติกังมานุภวังเสติอเสสายโส อุปคุตโตมหาเถโรคัสสัญโยตินะทิย
ป้อนไปค่ะ ท่านได้เห็นไหมค่ะ ป้อนอีกแน่ มันใส่บ่ได้มันได้ 5 นาที
อุปคุตโตมหาเถโรพุทโตมหาเถโรพุทธรูปังตังภวานาคเสสังกลโตคันสันติ อุปคุตโตมหาเถโรอภินิตวาดูดาตัญญคาตุปังปาลิตุกโบยะขาติสังหิทันตราจิตจิตาเสนารีปุณสุทธินรดีชัยยะชัยยาสุขาสุขาชีวีชัยยะชัยยะธรณีตริตถาทุตยาชัยยะชัยยาชัยยาละคนละตนละนิสัยนิไลไสเสนเมลุราชพลนรชีชัยยะชัยยาคัมภีระคัมภีนาเคน โม พุทธเตนะสารัตนตยธรรมิกามาจยินทาจะจตุโลกาคัมภีรัตกา สมุทธาภูตุงขังคาจะพระมาจยตุ
เขาได้นี่นอกจังหวัดนี่จักก้อน เอาแต่ทางติดดำๆ คน
เอา เขาให้คนงามกว่าเด็กหน่อยตัวเด็ก
คนแบบว่ายังไงอยู่ตัว
ใช่นะลูกนะ เรามีประสบการณ์
เอ้ย อันนี้ก็รายการได้จะถ่ายเอาเด้อ
ใส่แมส ใส่แมส
มักมันนี่นั่งว่าเห็นว่า เอานอกรายการนี่นี่